อ่านหนังสือ บักอันนั้นตื่นอีหลี ดีนะมันบ่ถิ่มพิณแล่น
สิ่งที่เรากำลังพากันค่อยค่อยเฮ็ดอยู่ตอนนี้ มันคือจุดเริ่มต้นของการรวมวงของดนตรีในโลกใบนี้ การรวมวงของดนตรีในโลกใบนี้มันเริ่มต้นมาจากอยู่ไผอยู่มัน แล้วเอามาโฮมกัน
โอ้ยเด่นนายโอ้ยเด่นนายการทำครัวต้องมันตัวผมนี่เป็นคนฝีมือดีเปิดร้านใหม่ๆเชิญไปลองแฟนใดในร้านผมลงตั้งคู่ทรงต่างทงมาหอนอยู่ติดดอนหมาหิวตันหิวงามย่อย
ขั้นแรกที่สมบูรณ์แบบ หมายความว่าสมบูรณ์แบบที่บ่ต้องมาบอกว่าเฮ็ดแบบวงโปงลาง เฮ็ดแบบวงหมอลำ แต่สมบูรณ์แบบด้วยด้วยทรัพยากร แล้วอันนี้นี่วงดนตรีระดับโลกทุกวงเริ่มต้นจากถือเครื่องดนตรีของเจ้าของ แล้วก็อยากเล่นในมุมเจ้าของทั้งนั้น ยกยกเว้นวงดนตรีที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาย้อนกลับสังคมอีสานหกสิบเจ็ดสิบปีย้อนไป นี่คือวงที่ดีที่สุด คือวงที่พ่อใหญ่นี่อยู่คุ้มใต้เป่าแคนเป็น พ่อใหญ่นี่อยู่คุ้มเหนือลำเป็น พ่อใหญ่นี่พอดีดพิณได้ แล้วก็มานั่งโสกัน มีกลุ่มผู้ฟังเป็นคนที่ลำบ่ได้ นั่นก็ยังเป็นองค์ประกอบนะฮะ แม้แต่คนที่เฮ็ดหยังบ่เป็นก็ยังเป็นองค์ประกอบของการแสดง มีกลุ่มผู้ที่ท่าสอย กลุ่มผู้ท่ากวน นั่นคือจุดเริ่มต้นของการรวมวง เพราะนั้นการที่เราย่างลากกลับขึ้นมามุมหมู่นี้น่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของการต่อยอดที่ดีที่สุดและสมบูรณ์ที่สุด เพราะเราสิบ่มีภาพวงโปงลางเลย สิบ่มีภาพของวงหมอลำเลย แต่เราสิมีภาพของความเป็นจริงชีวิตแบบ แล้วมันสิผู้นี้เฮ็ดอันนี้เป็น ข้อดีผู้นี้มีนี่ นั่นล่ะจั่งสิเกิดวงดนตรีใหม่ใหม่เกิดขึ้นโดยที่บ่ได้มีว่าตัวเติบโตมาจากวงโปงลาง ผมเติบโตมาจากหมอแคน ผมเติบโตมาจากมือพิณนะครับ mindset มันต่างกันเลยเด้กับว่าคุณเติบโตมาจากวงอะไร คุณไม่ต้องเติบโตมาจากวงหมอลำซิ่งก็ได้ ไม่เติบโตมาจากวงโปงลางก็ได้ ที่ต้องบอกว่าหมอแคนต้องเป่าแค่เกินนะ เฮาบ่มีกรอบเลย คุณเติบโตมาคุณรำได้ คุณดีดพิณได้ เวลาที่คุณสิเฮ็ดวงหยังใหม่ๆเนี่ย เมื่อคุณดึงธนูไปไกลขนาดนี้ ลูกธนูมันพุ่งไปแรงมาก
มีไห่สุกี้ยากี มีไห่สุกี้ยากีนอนยินอย่างนี้แกงจืดรถยนต์ผัดเผ็ดนี่ล้นบนถนนแกงอย่างรถยนต์ได้อย่างนอก ไหน มีไว้ต้อนรับทุกท่านล้วนแต่อาหารที่พึงพอใจ อร่อยไม่เหมือนร้านไหนๆท่านจะติดใจต้องจำชื่อคน
ที่จะเกิดวงวงลางก็เกิดบรรยากาศแบบนี้ แต่คนในยุคนั้น พอซึมซับบรรยากาศแบบนี้ก็จัดวางตัวเองว่าจะไปทำแบบนั้น แต่เราเนี่ยเป็นคนในยุคพ่อสอนเนี่ย ได้ซึมซับบรรยากาศแบบนี้ภายใต้อารมณ์ลักษณะเนี่ย เราย่อมคิด ได้ดีและได้ไกล ว่าเนี่ยที่จริงเราอยู่ด้วยกันแค่สี่ปี แล้วเราก็จากกันนะสิ่งเดียวที่จะเป็นคำตอบเนี่ยมันไม่ใช่คำพูดเรานะแต่มันคือผลงานอาจารย์นุ่มเพชรทางเดียวพินมาอย่างเงี้ย นี่มันเป็นอมตะดิ และนักศึกษาแหละทุกคนอยู่ในจุดนั้นมาก่อน ทุกคนต้องมีทางตัวเอง ทางเพื่อที่จะให้รุ่นน้อง นั่นคือจุดหนึ่งที่นักศึกษาทุกคนต้องตระหนัก ไม่ไม่ใช่ทุกวันหรือทุกเทอมนะ ทุกวินาทีที่ยังมีลมหายใจต้องตระหนักเรื่องนี้
เชิญชิมลิ้มรสดูบ้างกับแก้มลายย่างยอดยางไฟแดงรับรองราคาไม่แพงอาหารของแห้งของเจ้ากันเอง
ยังบ่ตบมืออีกอยู่ซัว
กำลังเงินอยู่